สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive facebook.com/biglive และเว็บไซต์ itcoolgang.com ทุกท่านนะครับคุณได้เห็นไปแล้วว่าวันนี้เราจะรีวิวอะไรจากตัว intro ที่ผมได้ขึ้นไปนะครับ นั่นก็คือกล้องรุ่นนี้ครับ Sony ZV-E10 นั่นเอง กล้องรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Sony นะครับ แต่ราคาของมันนั้นไม่ได้แรงและแถมเป็น mirrorless ด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นกล้องที่ออกแบบเพื่อให้สาวๆ หรือว่าหนุ่มๆที่อยากได้กล้องแบบ Vlog และเปลี่ยนเลนส์ได้นะครับ เพราะคือมันจะต่อยอดกับ ZV-1 ที่ผมใช้อยู่ และคุณได้เห็นอยู่ตอนนี้นั่นเอง มาดูกันว่าเจ้ากล้องรุ่นนี้กับราคาของมันนะครับเคาะเป็นทางการแล้วอยู่ที่ 23,990 บาทพร้อมเลนส์ kit แบบนี้นะครับ ก็คือเซตนี้เลยที่ไม่รวมไม้ grip เพราะไม้ grip ราคา 3,590 นะครับ จะมีดีอย่างไรและน่าใช้แค่ไหนและผมถูกใจกับมันหรือไม่มารับชมกันครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่ากล้องรุ่นนี้นะครับไม่ได้มาแทน Sony ZV-1 นะครับแล้วก็มีความแตกต่างกันในหลายๆจุดด้วยกันครับ โดยเฉพาะในเรื่องของตัว grip นะครับ ตัว grip ที่จับเนี่ยมันจะมีความมั่นใจกว่า เพราะว่าขนาด grip ของมันนั้นค่อนข้างใหญ่ แต่ว่าใน body ที่คุณเห็นอยู่นี้นะครับ มันก็คือยกมาจากตระกูล A6000 Series นั่นเอง ไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับ มันก็เป็นกล้องที่มีคุณภาพในเรื่องของภาพถ่ายได้ดีใช้ได้เลย แต่รูปร่างหน้าตาแต่ละส่วนนั้นจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อเลยครับ และนี่นะครับคือหน้าตาของ Sony ZV-E10 นั่นเองครับและแน่นอนผมก็ต้องเอาตัว ZV-1 ของผมมาเปรียบเทียบด้วยนะครับ ก็สังเกตว่าอันนี้คือ ZV-1 ที่มีการโมนะครับ ที่จริงถ้าไม่โมเนี่ยไอตัว grip เนี่ยจะสั้นกว่านี้นะครับ พอมันโมปุ๊บเนี่ยมันก็เลยทำให้ grip ดูใหญ่ขึ้น แต่ก็ยังไม่ใหญ่เท่ากับของตัว ZV-E10 นั่นเองครับ เพราะว่า E10 นั้นค่อนข้างที่จะใหญ่โตอลังการงานสร้าง เพราะว่ามันคือกล้องแบบ mirrorless แล้วนะฮะ ก็ จะมีองค์ประกอบก็คือพวกปุ่มต่างๆเนี่ยจะวาง layout คล้ายๆกันเลยนะครับ แต่ว่าต่างกันที่ปุ่มชัตเตอร์เนี่ย ตัวเนี้ยของ ZV-1 นะครับ มันจะอยู่ข้างในแล้วก็มีปุ่มอัดอยู่ตรงนี้นะครับ แต่เป็น E10 เนี่ยก็คืออยู่ข้างนอกเลย แล้วก็มีแบบนี้ด้วยนะครับ มี toggle ให้ จะทำงานกับเลนส์ที่เป็นมอเตอร์นะครับ แล้วก็จะเป็นปุ่มอัดนะครับ อันนี้ปุ่มฟังก์ชัน ละลายหลังนะครับ C1 มีเหมือนกัน แล้วก็เป็นปุ่มเกี่ยวกับโหมดการปิด เปลี่ยนนะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมชอบก็คือมันเปลี่ยนเป็นแบบสวิตช์แล้วนะฮะ ไมค์ต่างๆเหมือนกันนะฮะ ให้คุณดูแบบอิงๆกันตั้งนานนี่มันก็คือแบบนี้นั่นเองนะฮะต่อมานะครับนั่นก็คือในส่วนของ ตรงนี้ หน้าจอของมันนะครับก็มีขนาดเรียกได้ว่าพอๆกันกับของเดิมนะครับ ผมจะให้คุณดูแบบใกล้ๆเฉพาะตัว ZV-E10 นะครับก็จะได้หน้าจอที่เป็นเปิดแบบนี้เหมือนกัน แล้วก็จะมีเมนูนะครับปุ่มฟังก์ชัน Toggle แล้วก็จะเป็นปุ่มสีทิศนะครับสามารถกดได้มีปุ่ม Playback มีปุ่ม Delete ทิ้ง กิบนั้นก็เลยทำให้มันจับได้ง่ายขึ้นแต่ว่าการกดนั้นก็จะ มีลักษณะแบบ ไม่เหมือนเดิมอะแต่ว่ามันก็กดได้แม่นยำขึ้นนะครับ หน้าจอคิดว่าไม่ทัชสกรีน แน่นอนนะฮะ ส่วนด้านล่างนะครับพอเมื่อเทียบกับอันนี้มาเทียบกับ ก่อนที่จะไปเปรียบเทียบกับตัวของด้านล่างนะครับ ตัว ZV-1 ก็จะมีลักษณะเดียวกันแต่ว่า ZV-1 นั้นเนื่องจากโครงสร้างของมันก็คือ RX 100 นะครับ ปุ่มมันก็เลยจะดูชิดๆกันแบบนี้ครับ อันนี้คือให้คุณดูแบบสั้นๆ ก่อนนะครับ ส่วนด้านล่างนี้นะครับ เนื่องจากตอนนี้ผมติดกริปมานะครับ มันก็จะทำให้ข้อดีคือเวลาเราใส่กับอุปกรณ์เสริมอย่างเช่นเจ้าสิ่งนี้นะครับ มันสามารถเปิดฝาแล้วมีอะไรบัง โดย มันก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ อันนี้ของ ZV-1 ZV-1 คุณสามารถที่จะดูรีวิวย้อนหลังของทางช่องเราได้นะครับ แต่ว่า ZV-E10 นั้นเป็นยังไงมาดูกัน ZV-E10 นะครับ ก็จะมี ที่ใส่ขาตั้งกล้องนะครับ หรือไม้เซลฟี่ แล้วก็จะเป็นแบต M นะครับ เปิดฝาแบบนี้ ช่องใส่ SD card ยังคงอยู่ที่เดิมนะครับ แบตเตอรี่ของมันนะครับ ก็คือมีเป็นแบบนี้นะครับ ขนาดใหญ่ขึ้นแน่นอนกล้องมันใหญ่ขึ้นนะครับ เป็น Infolithium W นั่นเองครับ เนี่ยใส่กลับปุ๊บก็ใช้งานได้ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ คือหน้าตาด้วยความว่าหน้าตามันเป็นแบบนี้ มันก็เลยจะมีจุดเด่นก็คือคุณสามารถกดตรงนี้นะครับ แล้วคุณก็สามารถหมุนฝาได้ นี่คุณก็สามารถที่จะเปลี่ยนเลนส์ได้นะครับ เซ็นเซอร์ของมันก็คือ ตัว APS นะฮะ ก็คือขนาดของมันก็ไม่ได้แบบใหญ่สุด แต่ว่ามันก็ใหญ่กว่ารุ่นเดิม เพราะรุ่นเดิมนั้นคือ compact 1 นิ้วนะครับ เวลาเราใส่เลนส์กลับนะครับ ก็คือดูจุดสีขาวให้ตรงกัน แบบนี้ แล้วก็บิด ลงข้างล่างนะครับ นี่แค่นี้เอง ดังจึ๊กแสดงว่าใช้งานได้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันของกล้องกันนะครับ แต่ว่าในกล่องนั้นคุณจะมีไอตัวนี้ติดมาให้นะครับ ก็คือ Dead Cat สีเดียวกับตัวเครื่อง กล้องที่เราได้รีวิวคือสีขาวนะครับ มันก็เลยจะเป็น Dead Cat สีขาวนั่นเองครับ วิธีใส่ก็ใส่แบบนี้ แต่ถ้าไม่ใส่ก็คือคุณสามารถที่จะใส่กับไมค์ได้นะครับ เรามาดูด้านข้างของตัวเครื่อง ฝั่งนี้ไม่มีอะไรนะครับ ฝั่งนี้ไม่มีอะไรเลย จะมีฝั่งนี้นะครับ ฝั่งซ้ายมือช่องแรกนะครับ จะเป็นไมโครโฟนนะครับ อันที่สองนะครับ ก็คือแผ่นนี้ทั้งแผ่นนะฮะ นี่ ได้แก่1นะครับ USB Type C นะครับ เชื่อมต่อโอนข้อมูลออกได้ แล้วก็สามารถเสียบ sync ข้อมูลได้ มี Mini HDMI นะครับ และอันล่างสุดนี้นะครับเซอร์ไพรส์สำหรับคนที่บอกว่าเฮ้ยอยากจะฟังเสียงอ่ะของไมโครโฟนนะครับ ก็มี Ear Monitor มาให้ด้วยครับสำหรับในการใช้งานครั้งแรกนะครับ ก็เราต้องเปิดปุ่มนี้นะครับ อันนี้คือเลนส์ kit ที่ติดมาให้นะครับ ระยะ 16-50มิลลิเมตรนะครับ ก็ปุ่มต่างๆ อย่างที่บอกไปนะครับ ก็สามารถที่จะควบคุมผ่านจากข้างบนนี้ โดยต้องใช้นิ้วโป้งนะครับ เพราะว่าถ้าใช้นิ้วชี้เนี่ย มันรู้สึกมันจะลำบากไปนิดนึงนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูที่หน้าจอกันดีกว่า หน้าจอของมันก็จะมีขนาดอยู่ที่ 3 นิ้วใหญ่ใช้ได้ แต่ว่ามันจะ touch screen ได้เฉพาะแค่ระบบโฟกัสเท่านั้น ส่วนที่เหลือนะครับ เมนูต่างๆนั้นก็พูดเลยว่ามันก็มาครบนะครับว่าจะเป็นปุ่มเมนู ปุ่มเมนูนี้ก็จะบอกในเรื่องของฟังก์ชันต่างๆที่มีนะครับ ตัวนี้มันจะเป็น mirrorless นะครับ มันก็จะมีระบบเรื่องของการทำความสะอาดฟิลเตอร์มาให้ด้วยนะครับ ตัว ZV-1 ไม่มีนะครับ แล้วก็จะต้องกดไปเรื่อยๆจนกว่าจะเลื่อนครบ แต่ว่าสมมติว่าใครอยากเปลี่ยนแบบด่วนก็คือกดไปที่ข้างบนให้มันเป็นสีนะครับ แล้วก็กดเปลี่ยนอย่างนี้เลยนะครับ ก็ได้ แล้วก็นอกจากนี้ยังสามารถที่จะตั้งค่าพวก Wi-Fi พวกการเชื่อมต่อมือถือบลูทูธต่างๆ นั้นจากตรงนี้นะครับ รวมถึงการเชื่อมต่อรีโมทด้วยเช่นเดียวกัน นอกจากนี้นะครับก็จะมีฟีเจอร์ทั้ง Playback นะครับ แล้วก็การตั้งค่ามอนิเตอร์อะไรต่างๆเนี่ยมาให้ครบเลย รวมไปถึงการเสียบ USB เช่นเดียวกันครับตอนนี้เราจะออกนะครับ เพราะว่าเราจะไปปุ่มต่อไป ปุ่มต่อไปคือ FN FN ถ้าสมมติว่าเชื่อมต่อกับแอปอยู่นะครับ ก็คือเป็นปุ่มส่งภาพนั่นเอง แต่ว่าถ้าเป็นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการ Quick Menu ซึ่งเวลาเป็นโหมดนั้นพูดเลยว่าผมยังหาปุ่มที่เป็นการเปลี่ยนโหมดที่รูปแบบของมันไม่เจอนะครับก็จะเป็นแบบ Shoot Mode จะเป็นแบบนี้ให้เลือกหลากหลายรูปแบบเหมือนเดิมประมาณนี้นะครับ แล้วก็ปุ่ม toggle ต่างๆ ก็ยังคงมีมาให้นะครับ ปุ่มดูภาพแล้วก็ลบออกนะครับ ซึ่งตัวนี้เวลาเรากดนะครับ มันก็จะเป็น Portrait สำหรับภาพนิ่งนั่นเอง ทีนี้เรามาดูปุ่มต่อไปนะครับ การเปลี่ยนระหว่าง photo วิดีโอแล้วก็การถ่ายรูปแบบพิเศษนะครับเราสามารถกดตรงนี้ปึ้ง พอกดปุ๊บนะครับ มันก็จะกลายเป็น Movie ซึ่ง Movie นะครับ พอเรากดปุ่มนี้ก็คือจะเป็น Product Showcase Product Showcase คืออะไรก็คือการถ่าย Product ของเรานะครับ คือถ้าสมมติเรายื่น Product ไปใกล้เนี่ยให้ Product มันชัดนั่นเองครับ ซึ่งมันจะสอดคล้องกับปุ่มนี้ด้วยก็คือ Defocus มันก็คือจะทำให้เกิดการ ละลายหลังเกิดขึ้นนั่นเองครับ เนี่ยมันสามารถที่จะตั้งค่าอย่างนี้ได้ หรือว่าจะกดเป็น USB Streaming ก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะ ต่อมานะครับ ถ้าเป็นในโหมดนี้เราก็สามารถที่จะตั้งค่าเป็น วิดีโอได้หลายแบบ ในโหมด P โหมด A โหมด S โหมดนี้แล้วก็สามารถตั้งค่า Memory ได้นะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะตั้งค่ารูปแบบอื่นได้เช่น อันนี้จะเป็นไมโครโฟนนะครับ ว่าไมโครโฟนจะดังขนาดไหน นะครับ แล้วก็เป็น steady shot นะครับ ว่าจะเป็นแบบไหนเป็น active เป็นแบบ standard หรือปิด คือถ้าเป็น standard เนี่ยมันก็จะกันได้ระดับหนึ่งแต่ถ้า active ก็คือจะ crop ภาพนะครับ ก็คือจะกันสั่นได้ดีมาก อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตกด cancel ก่อนนะครับ นี่แล้วก็ตัวนี้จะหายไป จะมีเรื่องของ My Monitor มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นโหมด APS-C ก็คือเรื่องของโฟกัสนะครับ เป็นแบบ continuous แล้วก็สามารถที่จะตั้งค่า auto อะไรต่างๆได้นะครับ กลับไปที่ก่อน ถ้าเราตั้งโหมดเป็นโหมด P มันก็จะมี FN ที่ตั้งค่าได้เพิ่มขึ้น ก็คือเหมือนกับโหมด Pro ของกล้องปกติทั่วไปนั่นเองครับ ก็ไม่มีอะไร และถ้ากดอีกครั้งหนึ่ง S and Q เป็นโหมด slow motion แล้วก็ถ่าย time lapse ได้ด้วยนะครับ เราสามารถที่จะตั้งค่าต่างๆได้จาก ตรงนี้ เราสามารถตั้งค่าได้นะครับ ว่าจะเป็นแบบ AF เป็นตึ๊ดๆอะไรเงี้ยได้หมดเลย ก็คือฟังก์ชันต่างๆ นั้นก็จะล็อกกัน นั่นหมายความว่าเจ้ากล้องรุ่นนี้มันสามารถที่จะถ่าย แบบภาพทั้ง slow motion แล้วก็ time lapse ได้ด้วย ก็ถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่โดดเด่นมากขึ้นกว่ารุ่นเดิมอย่างชัดเจนมากนะครับ แต่ว่ามันจะต้องกดจากข้างบนนี้ถึงจะ เข้าโหมดนั่นเองครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีฟีเจอร์ชื่อว่า AF Transmission นะครับ เราสามารถที่จะกำหนดความเร็วของเรื่องการ Auto Focus ได้นะครับ ว่าจะเอาแบบหน่วงหน่อยเร็วหน่อย หรือว่าจะประมาณไหนนะครับ เราก็จะมี Object Shift นะครับ ก็คือสามารถตอบสนองได้ทันที แล้วก็ยังมีฟีเจอร์เกี่ยวกับเรื่องของการปรับ Soft Skin ได้ด้วยนะครับ Soft Skin มันอยู่ข้างใน กล้องอันโหมดแรกนะครับ เนี่ยครับ มันจะมี นี่มี Face Register ด้วย เนี่ยครับ มันสามารถจะเปิดและปิดได้ ก็คือลูกเล่นต่างๆเนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับ มันก็คือ คล้ายๆกับ ZV-1 เลยนะครับ แล้วก็มีโหมดตัดเสียงรบกวนได้ด้วย แล้วก็มี ในเรื่องของนี่ครับ คือสามารถที่จะ ปรับเรื่องของความสว่างของใบหน้าเวลาที่เรา อยู่ว่าเอ้ยมันที่แสงน้อยอย่างเงี้ยมันสามารถที่จะปรับได้นั่นเองครับ ก็เรียกได้ว่าโหมดของกล้องนั้น เยอะใช้ได้เลยทีเดียว ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ระบบทัชสกรีนอย่างที่บอกไปแต่ขั้นต้นครับ ส่วนการ pairing นะครับกับอุปกรณ์เสริมเช่นตัวนี้ครับก็คือ Mic Grip ของทาง Sony นะครับ ซึ่งเป็นบลูทูธเราก็ต้องทำการข้อที่1นะครับ เปิดกล้อง แล้วก็ไปที่ Setting ตรงนี้นะครับ เราเลือกไปที่ Bluetooth Setting แบบนี้ เข้าสู่โหมด Pairing ครับ หลังจากนั้น เราก็มาที่ตัวรีโมทนะครับ รีโมทคือกดปุ่ม Photo แล้วก็ ตัว T ค้างไว้นะครับ สักแป๊บหนึ่ง แต่ว่ามันจะต้องไม่มีการล็อกเกิดขึ้นนะครับ กดนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นไฟแดงมา จนกว่ามันจะขึ้นให้ pairing นั่นเองครับ ก็จะค้างไว้สักพักหนึ่ง นี่พอค้างแบบนี้นะครับ ประมาณ 5-7 วิ มันก็จะขึ้นที่หน้าจอ กล้องแบบนี้นั่นเองครับ เราก็กดปุ่มโอเคไป เนี่ยถ้าสมมติว่านานเกินไปอย่างเมื่อกี้นี้นะครับ มันก็จะไม่ขึ้นละ เราก็ต้องทำใหม่อีกทีหนึ่งนะฮะ ผมก็ ปล่อยไปก่อนประมาณสัก7 วิ นี่ครับนี้แล้วกดตกลงปุ๊บ เรียบร้อยครับ ตอนนี้คือ เราก็สามารถที่จะเอาไม้กิฟอันนี้ใส่กับตัวกล้อง แล้วก็ถือถ่ายใช้งานได้ทันทีครับ อันนี้เป็นการทดลองในการใช้ Product Showcase แบบง่ายๆนะครับ ก็คือเราจะไม่ให้คุณเห็น Product ก่อนนะครับ ตอนนี้จะเห็นหน้าผมค่อนข้างชัดเจน มันก็จะประมาณนี้ แล้วมีการละลายหลังแถมด้วยเพราะว่าผมกด defocus นะครับ แต่ถ้าเราเอา Product ขึ้นมาใกล้ๆอย่างเงี้ย นี่ คุณจะเห็นว่า Product มันจะชัดเจนมากขึ้นนั่นเองครับ แต่ถ้าสมมุติเอา Product ออกไป มันก็จะละลายหลังออกไปแบบนี้ครับ
ตอนนี้เราจะมาเปรียบเทียบกันระหว่างในเรื่องของระบบกันสั่นนะครับ โดยส่วนแรกที่เราจะได้ชมก็คือผมปิดระบบ นะครับ อันนี้คือผมเดินอยู่ สังเกตว่ากล้องอ่ะจะค่อนข้างที่จะไหวใช้ได้เลยทีเดียวครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในแบบธรรมดากันดีกว่านะครับ ว่าธรรมดานั้นจะเป็นอย่างไรกันครับ ส่วนอันนี้นะครับเป็นกันสั่นแบบธรรมดานะครับ ผมใช้ความเร็วในการเดินระดับเดียวกันนั่นเองครับ ก็สังเกตว่าภาพนั้นอาจจะมีการไหวๆบ้างแต่ว่าน้อยลงนะครับ ส่วนอันนี้เป็นโหมดกันสั่นแบบ Active นะครับ คุณสังเกตหน้าผมนั้นจะเข้าใกล้กว่าระยะเมื่อกี้นี้พอสมควรเลยครับ แต่มันก็จะกันสั่นได้ดีกว่าแบบแรกที่เราได้สาธิตไปนั่นเอง สำหรับในการทดลองในครั้งนี้นะครับ คือผมได้เปิดระบบ Wind Reduction ครับ ก็คือเป็นการป้องกันเสียงลมเข้ามานั่นเอง เสียงมันก็จะดีกว่าในแบบที่ผมได้ใช้ทดลองในการถ่ายวิดีโอเรื่องระบบกันสั่นนั่นเองครับ
ความสามารถเด่นหนึ่งก็คือเรื่องของการเปลี่ยนเลนส์นะครับ เจ้ากล้องรุ่นนี้สามารถเปลี่ยนเลนส์ได้เพราะว่ามันเป็น mirrorless นั่นเอง เซนเซอร์แบบ APS-C นะครับ ก็คือวิธีการเปลี่ยนเลนส์ก็คือกดปุ่มตรงนี้นะครับ แล้วก็บิดขึ้นข้างบน นะครับ เดี๋ยวนึงบิดปุ๊บเนี่ยมันก็จะหลุดออกมานะครับ แล้วก็มันจะมีเลนส์ให้เลือกค่อนข้างเยอะนะครับ แน่นอนว่าเลนส์ที่ผมเอามาทดลองก่อนก็คือเลนส์ตัวนี้ครับ เป็นเลนส์ระยะ 50 มิลลิเมตรนะฮะ f 1.8 ข้อดีคือมันละลายหลังได้ดีมาก แต่ว่าระยะของมันค่อนข้างที่จะไกลนะฮะ อย่างไรนะฮะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเลนส์มุมกว้างนะครับ เป็นเลนส์10-18 นะครับ ก็คือสามารถที่จะซูมได้ อันนี้ก็เหมาะกับการถ่ายแบบมุมกว้างแบบใครที่อยู่เซลฟี่แล้วถ่ายหลายๆคนอะไรเงี้ย เลนส์ตัวนี้จะเหมาะสมกว่านะครับ
ในการทดลองอันนี้นะครับ เราจะลองเลนส์แบบมือหมุนนะครับ ระยะ 10-18 มิลลิเมตรนะครับ ระยะที่คุณเห็นอยู่นี่คือ 10 มิลลิเมตรนั่นเองครับ ก็จะกว้างเก็บหมดทุกอย่างเลยขนาดผมกางแขนสุดนะครับ ก็ยังสามารถที่จะเก็บได้ แต่ว่าก็ต้องถอยไปจากกล้องประมาณนึง ทีนี้คือเราจะลองกันว่ามันสามารถที่จะเข้าใกล้ระดับไหนนะครับ แต่ว่ามันเป็นเลนส์มือหมุนนะครับ ต้องหมุนเข้าไปเองแบบแมนนวล ซึ่งระยะตอนนี้ที่คุณเห็นนะครับ คือระยะ 18 มิลลิเมตรครับ มันก็จะสุด ประมาณนี้ครับผม ส่วนอันนี้นะครับก็คือเลนส์ 16-50 นะครับ ซึ่งเป็นเลนส์ kit ที่ติดมากับ body นั่นเองครับ โดยเลนส์ kit ตัวนี้นะครับ ก็จะมีคุณสมบัติก็คือสามารถซูมได้แบบนี้นะครับ ก็คือเห็นหน้าชัดเจนมาก แต่ว่าในเรื่องของการ ให้มุมกว้างนั้นก็กว้างกำลังดีกำลังงามครับ
แล้วก็ยังมี grip ให้เลือกแบบนี้เช่นเดียวกัน แต่เลนส์ที่ เป็นเลนส์ kit นะครับ ก็คือเลนส์ตัวนี้ครับ เป็นเลนส์ 16-50 เป็นแบบไฟฟ้านะครับ คือเลนส์ที่เหลือเมื่อกี้นี้ที่ให้คุณดูครับ ไม่ใช่เลนส์ไฟฟ้านะครับ แล้ววิธีการใส่เลนส์กลับสมมุติว่าเอ้ยคุณเลือกเลนส์ได้แล้วว่าคุณจะใช้เลนส์อะไรในสถานการณ์ไหนนะฮะ ก็ สามารถที่จะใส่กลับเข้าไปได้โดยที่ดูจุดสีขาวนี้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ต้องใส่ให้ตรงกับจุดสีขาวนะครับ มันก็จะใส่แบบนี้ นี่ แล้วก็ปิดลงไปข้างล่าง ให้ดังกึก แค่นี้เองครับ กล้องก็สามารถพร้อมที่จะใช้งานแล้ว วิธีใช้ก็คือเราเปิดกล้องอีกทีนึง แล้วดูว่าเลนส์มันจะเพิ่มไหม ถ้าเป็นเลนส์ kit นะครับ ก็คือมันจะสามารถที่จะซูมได้แบบใช้ปุ่ม toggle แบบนี้ ก็ถือว่าสะดวกดีใช้ได้เหมือนกันครับ แล้วนอกจากนี้ถ้าสมมุติว่าคุณไม่ต้องการ dead cat คุณต้องการที่จะใส่ ไมโครโฟน wireless นะครับ คุณก็แค่ดึงมันออก แล้วก็คุณสามารถที่จะใส่ไมโครโฟน wireless ได้ ก็ถือว่าเป็นอีกอุปกรณ์เสริมที่ใช้ได้เหมือนกัน และนอกจากนี้นะครับ สิ่งที่อยู่ที่มือผมนี้นะครับ ก็คือ grip ราคา 3,590 นะครับ แน่นอนว่ามันกลายเป็น grip ที่หายากพอสมควรเลย จุดเด่นก็คือมันสามารถที่จะสั่งล็อกสั่งซูมเข้าออกรวมไปถึง ฟังก์ชัน C1 นะครับ และถ่ายวิดีโอสามารถจัดทำตรงนี้ได้ นอกจากนี้นะครับยังสามารถที่จะหมุน เป็นไม้เซลฟี่ได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะ กดนะครับตัวนี้แล้วก็พลิกแล้วก็จับเป็นแนวตั้งแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน อันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับความสะดวกของแต่ละคนว่าอยากให้กล้องเป็นแบบไหนนะฮะ ก็คือมันกดเนี่ยมันสามารถที่จะหมุนแบบนี้ได้นะครับ หรือว่า จะใช้เป็น การกดนี้เพื่อปรับองศาได้ก็เรียกว่า โอ้โห ไม้เซลฟี่เนี้ย 3,500แต่ความสามารถที่เกินตัวมากเลยครับ
ใช้งาน USB Streaming นะครับ ง่ายมากครับ คุณเข้าไปที่โหมด Movie ก่อนนะครับ ก็คือให้เป็นรูปกล้องวิดีโอแบบนี้นะครับ 2 นะครับ คุณกดปุ่มตรงนี้ครับ ตัว D Focus 1 ครั้ง จากนั้นมันจะขึ้นแบบนี้นะครับ คุณก็เอา USB Type C นะครับ ไปเสียบกับ คอมพิวเตอร์ของคุณ แล้วก็สามารถ record ได้แล้ว แต่ว่าทีนี้ถ้าคุณต้องการจะยกเลิกนะครับ ในโหมดนี้คุณก็กดปุ่ม นี่ครับ กดปุ่มเปลี่ยนโหมดก็คือโหมด Photo Movie แล้วก็ S and Q นะครับ 1 ครั้งแล้วมันจะขึ้นแบบนี้ คุณกดปุ่มโอเค ก็ทีนี้ก็จะหลุดแล้วครับ
ส่วนอันนี้นะครับก็คือการทดลองเอากล้อง Sony ZV-E10 มาใช้เป็นเว็บแคมแทนนะครับ ภาพออกมาก็จะประมาณนี้นั่นเองครับ เราสามารถที่จะปรับเรื่องของการละลายหลัง หรือว่าเราจะปรับไปเรื่องของ Product Showcase รวมไปถึงระบบการสั่นอะไรต่างๆ เราสามารถที่จะ ทำงานได้ ซึ่งตอนนี้ผมปรับเป็นแบบ Active อยู่นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะ นำกล้องนั้นแพนไปได้ ถ้าสาย USB ยังต่อกับกล้องแบบนี้ก็คือมันยังทำงานได้อยู่ครับ แถมยังใช้ไมโครโฟนของกล้องมันเองด้วย ถ้าคุณเสียบ wireless นะครับของ Sony หรือเป็น wireless ของคุณเองเนี่ย มันก็จะ แสดงเป็นไมค์ wireless ของคุณไปเลยนั่นเองครับ
ส่วนในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ Sony ZV-E10 นะครับ ก็ให้แบตเตอรี่แบบ W นะครับ Info Lithium W ขนาด 1,020 มิลลิแอมป์นะครับ ก็พูดเลยว่าขนาดของมันค่อนข้างที่ใหญ่กว่า ZV-1 พอสมควรเลยทำให้การใช้งานของมันนั้นยาวนานมากกว่า แต่อย่างไรก็ตามเมื่อทดลองใช้งานจริงแล้วหากลืมชาร์จแบตเนี่ยให้แบตเหลือ 50% นะครับ ก็จะถ่ายรูปได้ประมาณน่าจะเกือบ 200 กว่ารูป แล้วก็วิดีโอได้ประมาณเกือบ 2 ชั่วโมง ก็ถือว่าค่อนข้างดีใช้ได้อยู่ครับ ก็ถือว่าเป็นจุดที่พัฒนาขึ้นจาก ZV-1 ที่เป็นกล้อง compact พื้นฐานจากตัวของ RX 100 นั่นเองครับ
ประโยชน์หนึ่งของ USB Type C ในตัวนี้นะครับ ก็คือคุณสามารถที่จะเสียบชาร์จกับ power bank แล้วก็นำไปใช้งานได้ทุกที่ และยังสามารถใช้เป็น USB Streaming ได้ด้วยเช่นเดียวกัน
สรุปแล้วนะครับกับ Sony ZV-E10 นะครับก็เป็นอีกกล้องตัวหนึ่งที่ ผมเชื่อว่าถ้าเป็นสาย Vlog แต่ว่าต้องการคุณภาพจากเลนส์จาก Sony ที่เปลี่ยนเลนส์ได้เนี่ยรุ่นนี้ถือว่าน่าคบหามากๆเลยทีเดียวเพราะราคาของมันก็ไม่ได้แพงมากเพียง 23,990 บาทนั่นเองแต่ว่าใน Shopee ในพวกร้าน dealer ต่างๆ อาจจะมีส่วนลดก็ลองไปค้นหาดูนะครับ ก็เท่าที่ลองนะครับ แน่นอนว่าคุณภาพของเซ็นเซอร์มันใหญ่ค่อนข้างเยอะ เพราะมันเป็น APS-C เซนเซอร์มันก็เลยใหญ่แบบบิ๊กบึ้มอยู่เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยเมื่อเทียบกับคุณภาพของ ZV-1 ที่มันเป็นกล้อง compact เน้นความคล่องตัวมากกว่า ก็พูดเลยว่าตัวนี้มันได้เรื่องคุณภาพแต่น้ำหนักของมันค่อนข้างเยอะ มีเลนส์ให้เลือก option มากมาย แต่ว่าถ้าใครที่อยากเลือกว่าเฮ้ยน้ำหนักเบา
ถือไปไหนมาไหนได้เลนส์ฉันใช้ช่วงนี้พอ ZV-1 ก็ยังเป็นคำตอบที่ดี อย่างที่บอกครับว่ากล้องตัวนี้ไม่ได้มาแทน ZV-1 แต่มันมาเพื่อเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของ ZV Series มากกว่า เพราะว่า ZV-1 ก็ขายมาปีหนึ่งแล้ว แล้วก็ได้รับความนิยมค่อนข้างมากเลยทีเดียว ก็เลยทำให้จะต้องมีการออกรุ่นนี้ออกมา และมาพร้อมกัน 2 สีก็คือสีดำและสีขาวนั่นเองครับ ก็ใครที่สนใจก็สามารถจับจองได้ที่ตัวแทนของ Sony ทั่วประเทศครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม แล้วก็ขอบคุณ Sony ไทยด้วยที่เอื้อเฟื้อกล้องรุ่นนี้มาให้เราได้ทดลองกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้ รวมถึงใน YouTube ที่ รวมถึงใน facebook.com/biglifeblog แล้วก็ติดตามบทความรีวิวใน itcoolgang.com ครับ